ชิมไวน์ครับผม
อ่ะหนูเสิร์ฟเลย
ชิมวันนี้ซื้อวันหน้าพี่
สตรอเบอรี่ครับผม
เด็ด
นี่นะครับ
ทีเด็ดเลยพี่
ไวน์นะครับ
ขายให้ด้วยเลย
อืม
ไอ้ไอ้พวกนี้แรงเหรอเดี๋ยวผมขอลอง
โอเคอร่อยครับผม แก้วมังกรมีทั้งเหลืองแล้วก็แดงครับอะโวคาโด นะครับสับปะรดสับปะรดลูกเล็ก
มากระทบโลกบ้านเรา
บักกะทกโลกบ้านเฮาครับสตรอเบอรี่กับหวานครับสตรอเบอรี่หวานนี่ครับ
ถ่าย
นี่สตรอเบอรี่ครับ สดๆเลยลูกใหญ่ๆเนาะ
กินเอง
กินเองหน้าแดงเลยนี่ครับหวานด้วยใช่ไหมน่า
เชิญ
พุทรานมสดครับเลือกได้ครับ
เชิญครับ
มะขามเทศก็มีเนี่ย สีชมพูเนี่ยชมพูหวานอันนี้ลูกอย่าง
ฟักทองญี่ปุ่นจ้ะ
ฟักทองญี่ปุ่น
โลละห้าสิบ
โอเคสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับเกษตรน้องใหม่ครับ เมื่อนี้ผมมาโพสอยู่นี่ครับนี่ อยู่เขาใหญ่ครับ <laughs> นี่ มาไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่ครับมาเห็นเขาขายพืชพันธุ์ทางการเกษตรครับผมว่าที่พาแวะเบิงจากหน้อยครับเดี๋ยวเขาไปเบิงกันครับว่า มีอย่างขายนะครับไปตามผมไปเลยครับ นี่บรรยากาศครับผม เขาใหญ่ครับ นี่ทางนี้คือทางขึ้นอุทยานนะครับนี่อุทยานเขาใหญ่นะนี่ครับ เขาขึ้นอุทยานกันทั้งนี้ครับเขาใหญ่ครับผมนี่ครับ รถกับม้าลายครับตอนนี้ครับตอนบ่ายโมงครับผมไม่ได้พาเที่ยวครับ ผมพามาเบิ้งพืชพันธุ์ทางการเกษตรครับผมอาจจะดูสวนกระแสน้อยนึงนะครับเพราะว่าปกติคนเขามาเขาใหญ่ เขาจะพามาเที่ยว เขาใหญ่ชมเขาใหญ่ธรรมชาตินะตอนนี้ ผม ช่องเกษตรน้องใหม่พามาชมพืชพันธุ์ทางการเกษตรครับผม โอเคกับมีขายอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะฝั่งขาเข้าแล้วก็ขาออกนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับที่แน่ๆที่ผมเห็นนะครับมีพุทรานมสดนะครับบรรยากาศทางขึ้นเขาใหญ่นะครับนะท่านผู้ใดสนใจก็ลองแวะมาเบิ่งได้ครับมาซื้อของกินอย่างเดียวก็ได้ครับบักมี่ครับ สนใจไหมแม่บักมี่ครับผมนี่
ที่สวนก็มี
เขาเรียกพันธุ์อะไรคะคุณ
ทองประเสริฐ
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 ที่สวนก็มี ขนุนเนี่ยสามร้อยต้น
อ๋อ
มีแต่ทองประเสริฐหมดเลยเหรอคะ
ใช่แล้วก็ทุเรียน
นี่ครับขนุน
โอ้มีทุเรียนด้วย
สองร้อยต้น
มีทุเรียนด้วย
ทุเรียนสองร้อยต้นติดลูกแล้วครับ
อันนี้ปลูกเองขายเอง
ปลูกเองขายเอง
เองนักเลงพอ
<laughs> ครับผมนี่นะครับเราเดินมาถึงตอนนี้
ช่วยเรียก
ชิมไวน์ครับผม
นี่ครับ
ไวน์ครับไวน์
ชิมฟรีครับไวน์อร่อย
ชิมฟรีเหรอ โอ้มีไวน์ฟรีด้วย
ชิมก่อนได้ชิมก่อนนะครับพี่
ครับผม
อ่ะหนูเสิร์ฟเลยหนูหนูหนู
ชิมวันนี้ซื้อวันหน้าพี่
เลย
<laughs>
อะไรอะไร
อันนี้แรง
นี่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 
นี่ครับมีไวน์อันนี้ไวน์อะไรครับเนี่ย
สตรอเบอรี่นี่ทีเด็ด
สตรอเบอรี่ครับผม
เฮ้ย
ทีเด็ดเลยครับพี่ตัวนี้
มึงก็เกินไปเหมือนมึงรับช่วงต่อ
นี่นะครับ
ทีเด็ดเลยพี่
ไวน์นะครับ
ครับช่วงต่อ
รสชาติเป็นไง
หนูเอาอะไร
ใครอ่ะ ก็ดอก
เอาเอาไงดีล่ะ
ผลิตเองเลยใช่ไหมคะ
อันนี้แคนตาลูปพี่
อืม
สองอันนี้ทีเด็ด
ไปไม่ได้พออันนี้
ไปไม่ได้แล้วงานนี้
ไปต่อไม่ได้
ไม่ใช่
อันนี้แคนตาลูปนะคะ
วันนี้แคนตาลูปเมื่อกี้อะไรครับ
แคนตาลูปทีเด็ด อันนี้เมื่อกี้สตรอเบอรี่ครับ
มากี่ปีคะเนี่ย
สตรอเบอรี่
ขายให้ด้วยเลย
ขายด้วยดีมากนะ
อืม อันนี้นุ่มกว่า
ชิมจนเมาเลย
อันนี้แรงอันนี้แรง
ไอ้ไอ้พวกนี้แรงเหรอเดี๋ยวผมขอลอง
โอเคอร่อยครับผม ท่านผู้ใดมาก็ลองแวะมาชิมไว้ครับอยู่นี่
ขอลองของแรงหน่อย
อันนั้นในกล่องกระป๋องนะคะ
แซ่บครับผมมีหลาย
ขอลองขอลองของแรงหน่อย
มีหลายรสชาติ
ดูเนี่ย
โอ้ยแค่สีแล้ว
อันนี้แก้ว
สีจะไหวไหมเนี่ย
มันเป็นสตรอเนี่ย
ครับ แก้วคืนครับ
สตรอเบอรี่แรงเหรออันนี้
เอาไหมชิมไหม
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากครับผมลองแวะมาดู
เดี๋ยวมานะ
โอ้ยแรง
ครับผมขอบคุณครับ ชิมฟรีครับอร่อยครับนี่
จริง
ชิมไวน์อร่อยครับ
อันนี้โอ้โหขับรถด้วย
มีหลายแบบ
ขับรถ
นี่ฮะเนี่ยขวดมัน
นะครับ เมื่อกี้ผมมาซิมไปแล้วหลายอย่างครับ
จริงแรงจริง
เดี๋ยวมาซื้อนะคะ
ผม ครับผมขอบคุณครับนี่มีอะโวคาโดนะครับ นี่ อะโวคาโดครับผมขายยังไงไม่รู้
ข้าวเกรียบ
นี่ครับ อะโวคาโดนะครับผมนี่อันนี้ลูกอะไร ถ่ายคลิปไปเลยอันนี้อะไรแม่
อะไรนะ มะปราง
มะปรางเหรอ
มะยงชิดมะยงชิด
มะปรางมะยงชิดว่าท่านครับลองเบิ้งครับนี่มีหลายอย่างครับนี่สตรอเบอรี่กับลูกใหญ่ครับ
เฮ้ยไม่มี
นี่ มีผลไม้หลายครับ
นึกว่าลูกค้า ในร้านไม่มี
นี่ครับ ผลไม้หลายครับอันนี้
อันนี้รับมาหรือปลูกเองรับเขา
ลูกใหญ่มากเลย
อุ้ยแต่มันเหมือนพันธุ์เดียวกันนะคะจ้ะเป็นนมเล็กกับนมใหญ่ค่ะ
นี่เป็นพันธุ์ใหญ่
นมใหญ่หรือนมเล็กแล้วแต่เราจะเลือก
แล้วจะเรียกว่าจะเอานมเล็กนมใหญ่
เอา
ขายขายถุงไงครับนี่
ถุงละโลครึ่งร้อย
ร้อยหนึ่ง
อ๋อ
ถุงละร้อยเหรอ
จ้ะไอแต่ว่าอาทิตย์นี้
อ๋อเวลาคนลูกค้ามาซื้อก็ว่านมเล็กหรือนมใหญ่
จ้ะ
<laughs> ชอบแบบไหนนมเล็กนมใหญ่
เขาเรียกอะไรเขาเรียกนมสดลูกเล็กกับนมสดลูกใหญ่อย่างเงี้ย
อ๋อ
แม่ค้านมเล็กหรือนมใหญ่
ครับ <laughs> อันนี้ตอนนี้ก็มีชมพู่เอ้ย
ลูกค้า
องุ่นก็มีหลายพันธุ์ครับ
ไวน์หนึ่งชิมก่อนได้นะ
ขายเป็นเหมือนกัน
ไวน์ชิมฟรีนะคะลูกค้า
โอเค ไปเดี๋ยวไปเรื่อยๆขอบคุณมากครับ
ค่ะ
น่าจะมีเหมือนเหมือนกันแล้วก็มีไวน์
ขึ้นชื่อเรื่องไวน์นะ
นี่ครับ ใช่เพราะแถวนี้ไวน์เยอะเพราะว่ามีองุ่นเยอะผลไม้ถ้าขึ้นชื่อจริงๆก็จะเป็น <laughs> รู้สึกเสียบท้องครับ นี่ครับของวางขายหลายครับมะขามหวานก็มีครับ
ได้นะครับชิมได้นะ
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
ก่อนนะคะ ก่อนนะคะหวานนะลองชิมดูไหมครับ
นี่ ครับผมไม่เป็นไรครับ อันนี้มีอันนี้ก็มีครับแก้วมังกร
องุ่นก็หวานนะ
แก้วมังกรมีทั้ง
อร่อยนะครับเขาใหญ่
เหลืองแล้วก็แดงครับ นี่ครับผมลองแวะ
สีเหลืองมันข้างในมันเป็นสีอะไร สีขาวค่ะจ้ะเหมือนเยลลี่จ้ะ
อะโวคาโดครับ อะโวคาโด นะครับ
อร่อย
ถ้าผู้ใดแวะมาเขาใหญ่ครับลองแวะมาเบิ่งครับ
ไหนคะ
ผลไม้ก่อนทางขึ้นอุทยานเขาใหญ่นะครับผม
เท่าไหร่แปดร้อยแปดสิบ จ้ะ องุ่นเขาใหญ่
องุ่นเขาใหญ่
สวนวังน้ำเขียวจ้ะ
นี่ครับ
เขามาส่ง
ผลไม้หลายครับ ก็ลองเบิ่งเป็นแนวทางครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องครับที่ว่าปลูกแล้วก็ นี่ครับอันนี้คือมีตลาดครับผม คือเขาสามารถเอามาวางขายได้ นี่นะครับ อันนี้ก็รับมานะครับไม่ได้ไม่ได้ปลูกเองกับมีหลาย มีหลายอย่างครับอันนี้ พุทราพุทรานมสดครับ นะครับ อันนี้อย่างครับสับปะรดบ่
สับปะรด
สับปะรดสับปะรดลูกเล็ก นี่นะครับเสาวรส
หวานค่ะไม่ค่อยเปรี้ยวค่ะ
เป็นพันธุ์เล็ก ครับ เสาวรสก็มี นะครับ แม่ไม่เสาวรสลูกเล็กอะ เสาวรส ขอบคุณครับผม
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับนี่นะครับ พืชพันธุ์ทางการเกษตรครับผมลองเบิ้งครับ เขาใหญ่ครับอยู่เขาใหญ่นี่
ทานบ่จ้า
มะยงชิด มะยงชิด ขายถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ทานหวานหวาน
โลละสองร้อยห้าสิบโอ้
พูดอีสานก็ได้ดอกว่า
<laughs> นี่นะครับ อันนี้เสาวรส
บักกระทกลูก
บักกะทกโลกบ้านเฮาครับถุงเท่าไหร่ครับจังสิ
เจ็ดสิบจ้ะ
เจ็ดสิบบาทโอ้ นี่ครับ
องุ่นไร่เมล็ดก็มี
องุ่นไร่เมล็ดก็มีทั้งเทิงหมดครับวางขาย หน้าเขาใหญ่ทางขึ้นอุทยานเขาใหญ่ขอบคุณครับผมครับเดี๋ยวท้ายไปเรื่อยๆกันครับ นี่ครับมีหลายอย่างครับมีหลายร้านครับ พูดตลอดจนสุดซอยพูดเลยครับขายคล้ายๆกันครับผม คันชอบร้านใดสนใจร้านใดก็ลองแวะซื้อได้ครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าลิ้นรัวครับเมา เมาไวครับแสบท้องเลย โอ้ พุทรานมสดครับผมนี่
จ้าชิมได้เลยจ้า
ชิมได้เลยครับ
เต็มไหมเนี่ย
<laughs> พุทรานมสดครับ
กินสตรอเบอรี่จนแก้มแดงหมดเลย
ขายยังไงครับนี่อันนี้ขาย
โลละแปดสิบ
โลละแปดสิบ
เลือกใหม่ได้นะ
เลือกไม้ได้ครับนี่แปดสิบ
หวานจ้า
สตรอเบอรี่กับหวานครับสตรอเบอรี่หวานนี่ครับ ของขายอะไรครับ นี่ข้างบนกับนี้พุทรานมสดครับที่มองเห็นนี่คือ สามารถชิมได้ทุกร้านนะครับนี่ครับ
หวาน อร่อยครับ
กินไวน์แล้วจะรู้สึกไหมเนี่ย
อร่อย
อืมหวานอยู่
เลือกได้
อันนี้คือแบบไหนนี่
อย่างนี้แหละครับ
แบบนี้เลยจ้ะ
ปีหน้าต้องมาช่วยป้าวินขายของ
โอเค
อย่างนี้แหละ
เลือกเลยเอาโลนึง
โลนึงนะคะ
เอาโลนึงครับ
จะเอาใส่ถุงหรือถุงหิ้วดีคะ ใส่ถุงหิ้วก็ได้
ใส่ถุงนี้มานะครับเดี๋ยวขึ้นรถไปก็กินไปเลย
ทำได้จ้า
นี่นะครับโลเท่าไหร่นะ
โลละแปดสิบ
โลละแปดสิบบาทอ่ะเลือกกันเลย
เอาร้อยหนึ่งเลยไหม โลครึ่ง
ได้ครับเอามาเลย
เนี่ยเอาลักษณะประมาณนี้ค่ะ
ครับ
เอาแบบไหน
เลือกให้แน่อะไรหวานๆเลือกไปเลย
ลักษณะแบบคุณ
เดี๋ยวกินไปตามทางไปเรื่อย
ประมาณนี้ค่ะ
นี่
เลือก
พุทรานมสดครับเลือกได้ครับ
เชิญครับ
สตรอเบอรี่ก็
สตรอเบอรี่ครับสองร้อยครับครึ่งโลสองร้อยครับ
น่ากิน โอ้ ของขายหลายนะ
โลหนึ่ง
นี่ครับสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่สวยๆครับ
ไหน ถ่ายได้ไหมเนี่ย ไหนลูกใหญ่ไหม นี่ร้านนี้ครับลองแวะมาเบิ้งครับนี่สตรอเบอรี่ครับ สดๆเลยลูกใหญ่ๆเนาะ
กินเอง
กินเองหน้าแดงเลย <laughs> นี่ครับหวานด้วยใช่ไหมน่าโอเค นี่ครับ แล้วก็เลือก พุทรานมสดครับสตรอเบอรี่ครับร้านนี้ครับลองแวะมาเบิ้งครับ สดๆเลยครับนี่ นี่ครับมะขามเทศก็มีเนี่ย สีชมพูเนี่ยชมพูหวาน ครับผมพันธุ์ชมพู
โดน ลมโดนแดดมันเลยแห้ง
อ๋อ
มันแห้งแต่ต้นตัวข้างในมันยังนั่นอยู่
ครับ มันยังหวานอยู่
อ๋อเป็นพันธุ์สีแดง
เป็นพันธุ์สีแดง
อ๋อนี่สีขาวก็มี
มันก็
ไม่แล้วมันเป็นขาวมันแดงไง
อ๋อ มันมันขาวแต่มันก็จะแดง
มะขามเทศไปไปเรื่อยๆอันนี้อะโวคาโดอีกแล้ว ผมมีอะโวคาโดครับ นี่ครับอะโวคาโด ไปไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆแต่รู้สึกว่ามึนหัวดีนะกินไว้เข้าไปเนี่ยพุทรานมสดอันนี้อันนี้อย่างไร
ของไปซื้อแล้วเนี่ยเดี๋ยว ทำได้จ้าฟักทองฟักทองญี่ปุ่นจ้า
อันนี้ลูกอย่าง ฟักทองญี่ปุ่น
โลละห้าสิบ
ฟักทองญี่ปุ่นโลละห้าสิบ กินเหมือนฟักทองบ้านเขาป่ะครับ กิน
เอาไปนึ่งอร่อยนะ
เอาไปนึ่งเหมือนกันเอาไปนึ่งอ๋อ
นึ่งแล้วก็เอาไปทำไอ้เนี่ยทำน้ำฟักทองอร่อยมากเลย
เอาพวกเฮ็ด อ๋อ ไม่เคยกินครับนึกว่าเป็นเหมือนฟักทองบ้านเรา
นี่มัน มันสีนี้เลย
นี่ครับฟักทอง
อะไรจ๊ะ คือมันก็เป็นสีสีเหลืองไง
มันเป็นสีนี้วะ เหลืองข้างในก็เหลืองอ่ะ
สีนี่เลยสีส้มเลยสีส้ม
ผิวมัน
อ๋อ
เลย อร่อยหวาน
กินไม่เป็นโอเคขอบคุณครับผม ขอยางเบิ้งเรื่อยๆอันนี้ก็ยังเป็นพุทรานมสดนะมีทั้ง ลูกเล็กลูกใหญ่ครับนี่ลูกใหญ่ก็มีลูกน้อยก็มีครับ พุทรานมสดครับ ขายเหมือนกันแต่สตอเบอรี่นี่สดดีครับเนี่ย ว้าว สดมากเลยครับสตอเบอรี่สตรอเบอรี่สดๆครับผมนี่ครับตลอดเส้นทางนี่เห็นไหมครับมีทั้งรถ รถยนต์แล้วก็นี่ ทางนี้ที่ขึ้นไปนะครับเป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับนี่ทางนี้ครับ แต่ของเรานี่มาเยี่ยมชม พืชพันธุ์ทางการเกษตรของพ่อค้าแม่ค้าที่เขาเอามาวางขายนะครับ ที่ขึ้นชื่อของที่นี่ก็น่าจะเป็น
อันนี้ก็ปลูก
พุทรานมสด
ปลูกเองเนี่ยอันนี้
ฮะ
อันนี้
โคราชก็ปลูก
วังน้ำเขียว
ปลูกวังน้ำเขียว
พุทรานมสด
พุทรานมสดเหมือนกัน
ค่ะ ลูกเล็กลูกใหญ่
อ๋อ ลูกใหญ่อันนี้ลูกเล็กพันธุ์เล็ก
โอ้โหนู่น
นี่ครับเวลาเขาปลูกแล้วก็มี พ่อค้าแม่ค้ามาครับของเขามาขายครับนี่ครับ ถ้าเขาปลูกได้นะอันนี้คือ
แต่ว่าเขาขายเหมือนกัน
ใช่เขาขายคล้ายๆกันครับตามโซนนี่ เขานี่มีอันนี้ปะ บ่เคยเห็นอันนี้ปะ
แก้วมังกรเขาเรียก
มีแก้วมังกรสีเหลืองเหรอ
ชื่อ
ร้อยห้าสิบค่ะ
มีชื่ออะไร
เขาชื่อว่าอะไรฮะเนื้อขาว
เขาเรียก
เนื้อขาวเนื้อหนา
อ๋อ
มันต่างจากสีแดง
มันจะมีสีแดงแล้วก็สีสีเหลืองนะนี่ครับผู้ใดบ่เคยเห็น
มันออกกลิ่นลิ้นจี่
กินลิ้นจี่ป่ะ กินไม่เหมือนกันนะครับอะโวคาโดกับลูกใหญ่ครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับผมบ่ได้พาขึ้นเที่ยวเขาใหญ่เนาะเป็นช่องเกษตรครับผมก็เลยพามายังชมพืชพันธุ์ทั้งการเกษตรครับผมที่พ่อค้าแม่ค้าครับมาขายครับอันนี้ก็คือ ผลิตภัณฑ์จาก เขต ปากช่องวังน้ำเขียวนะครับเอามาวางขายอยู่ ก่อนทางขึ้นเขาใหญ่นะครับนะนี่ เบิ่งครับรถก็เริ่มมาหลายนี่ก็ประมาณนี้แหละ โอเคครับนี่ก็ พามาเบิ่งครับ เล็กๆน้อยๆครับผมว่าเวลาเราปลูกแล้วเนี่ยเราเราบ่มีตลาดเนี่ย ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยคันฮู้ว่าเรามี ก็ รับไปขายครับรับไปขายให้เราครับ เราอาจจะบ่จำเป็นต้องขายเองครับ แต่ว่าแค่ปลูกให้ได้ผลผลิตครับ โอเคมื้อนี้ก็ประมาณนี้ครับพายางชมเล็กๆน้อยๆครับห้านาทีสิบนาทีเนาะ อยู่ที่เขาใหญ่ครับผม จังใดก็ซอย เบิ่งคลิปผมได้เลยครับ ช่องเกษตรน้องใหม่ครับผมนี่ เขามาเที่ยวกันแต่ว่าผมพามาเบิง
มาทายคลิปเลย
มาเบิงเกษตรครับผม <laughs> อาจจะสวนกระแสน้อยนึงครับไป ก็ได้เวลาเดินทางกลับมหาชัยคือเขาครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม โอเค ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแนะนำได้เลยครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ